มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างพีทนะครับอยู่กับช่างพีท
สวัสดีครับ
นะครับ
ช่างพีทพีพีคอมเซ็ตแอนด์เซอร์วิสครับ
ช่างพีทนะครับ วันนี้ มาเข้ามาแนะนำนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ อยู่วงการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ ที่เข้ามาติดชมนะครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ตอนนี้ มันมีอยู่หลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ มันมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ผมเอามาเฉพาะบอร์ดนะครับ เอามาเฉพาะบอร์ดนะครับ เฉพาะบอร์ดนะครับ มันมีสองรุ่นตอนนี้นะครับ เดี๋ยว แยกออกเป็นสองรุ่นนะครับสองรุ่นตอนนี้ครับ รุ่นที่หนึ่งก็คือ เป็นแผงควบคุมนะครับ เป็นชุดรีเลย์นะครับ เป็นชุดรีเลย์ แบบสั่งการไปหาบอร์ดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผม ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ เรื่องบอร์ดเครื่องผ้านะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ผม แค่ มาแนะนำนะครับ แค่มาแนะนำนะครับว่า แต่ตอนนี้บอร์ดตัวนี้ก็คือเป็นบอร์ดรุ่นสั่งการไปหา บอร์ดเครื่องผ้านะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับ มันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลาย option เต็มไปหมดนะครับสุราษฎร์นี้ประเทศไทยนี้ครับมีเยอะแยะครับ อีกรุ่นหนึ่ง ก็เป็นรุ่นนะครับ ที่สั่งการโดยตรงนะครับ ไปหาอุปกรณ์นะครับ ผมหมายถึงว่า ชุดนี้นะครับ ชุดนี้บอร์ดชุดนี้เขาจะ ทำมาเหมือนบอร์ดเครื่องผ้าเลยครับ แล้วก็มีสามารถรับเหรียญได้หยอดเหรียญได้ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้คือเหมาะสำหรับ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนที่สนใจเรื่องเครื่องผ้านะครับ บอร์ด control ชุดนี้เสียนะครับ บอร์ด control ชุดนี้เสียนะครับ บอร์ด control ชุดนี้เสียนะครับ เราทิ้งไปเลยบอร์ดนี้ครับ เรามา หาซื้อบอร์ดรุ่นนี้ครับ นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เราไม่ต้อง ควบคุมไม่ต้องผ่านตัวบอร์ดนี้ครับ ไม่ต้องผ่านตัวบอร์ด หลักของเครื่องผ้านะครับ ชุด control ไม่ต้องเอานะครับ ใช้ตัวนี้ควบคุมเลยนะครับ ราคา พร้อมติดตั้งประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ราคา ตัวนี้หมายถึงว่าเราซ่อมนะครับ หมายถึงซ่อมนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน เรามีกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล่องเรียบร้อย มีชุดรับเหรียญ มีอุปกรณ์ครบนะครับ ก็คือถ้าเกิดของเพื่อนๆบอร์ดเสียนะครับ เปลี่ยนใส่ชุดนี้เลยครับ ทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดอีกนะครับ เพราะว่าราคา บอร์ดชุดนี้กับบอร์ดเครื่องผ้าราคาพอๆกันครับนะครับ แนะนำมาแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่มีเครื่องผ้าหยอดเหรียญลูกค้านะครับ ที่ต้องการใช้นะครับ ตอนนี้ก็มาใช้บอร์ดตัวนี้ไปเลย ถ้าเกิดบอร์ดตัวนี้เสีย ก็ส่วนมากบอร์ดเสียก็มาเนี่ยครับตอนนี้ทำหยอดเหรียญนะครับ ทำหยอดเหรียญแล้วก็มันมีปัญหาตรง ชุดไฟนะครับ ส่วนมากชุดไฟเสียนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นชุดหม้อแปลง IC regulator นะครับแถวนี้ครับเสียนะครับ ทางผมก็เลยเปลี่ยนยกชุดนะครับ เปลี่ยนใส่ รุ่นนี้ในกรณีที่เรามีกล่องเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมนะครับ แนะนำเพราะราคามันพอๆกันครับ หรือเพื่อนๆที่ทำหยอดเหรียญอยู่นะครับ ก็มาเล่นชุดนี้นะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของนะครับ ไม่เจ้าของบอร์ดนะครับ แต่แค่มาแนะนำนะครับ แล้วต่อบอร์ดชุดนี้ก็คือชุดเก่านะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยนออกมานะครับ ก็คือหมายถึงว่า เอาไว้ควบคุม เอาไว้ควบคุมชุด กด power กด reset นะครับ แล้วก็ สั่งการกับบอร์ดนี้เข้าหาบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็เลย
แล้วตอบไม่ถูกติดต่อได้ทางไหนครับ
ถ้าตอบไม่ถูกไม่ต้องติดต่อครับ ไม่ต้องติดต่อเอามาไว้เอามาซ่อมที่ร้านเลยครับ ร้านอยู่แยกทาปานนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมแยกทาปานไปตลาดไดมอนด์นะครับผม นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวลองหรือไม่หรือตัวนี้หรือ เพื่อนๆที่ซ่อมเครื่องผ้าอยู่นะครับ บอร์ดไม่มีนะครับ บอร์ดตัวนี้เสียนะครับ บอร์ดเมนบอร์ดเสีย
อืม
เอาตัวนี้มาใส่แทนก็ได้ครับ แล้วก็ต่อสวิตช์โยงไปหา บอร์ดเดิมนะครับ ก็คือ สวิตช์ power กับ start นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ กด power กด start แล้วทำงาน auto เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก ดูตอนที่เสียบปลั๊กนะครับ
EP ต่อไป
ไม่ EP เดิมเลยแหละไม่ยาก
<laughs>
กี่นาทีแล้ว
4-5 นาทีครับ
5 นาทียังได้อีกนิดนึงเดี๋ยวช็อต นะครับ วันนี้ครับกด power นะครับ ปุ่ม power นะครับ ไปขึ้นนะครับ เห็นไหม86 นาที กด start นะครับเครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้คอย ชุดรีเลย์ ถึงนำเข้านะครับทำงานแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดชุดนี้ก็ได้ เอาบอร์ดชุดนี้ไปเกใส่นะครับ ตอนนี้บอร์ดมาชุดหนึ่ง ถ้าเป็นราคาช่างนะครับ ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ต่อชุดตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อบอร์ดจีนนะครับเอาบอร์ดตัวนี้ อันนี้จีนแท้ครับจีนแท้คนไทยทำนะครับ เขียนโปรแกรมโดยคนไทยนะครับผม ถ้าเกิดใครต้องการซื้อบอร์ดชุดนี้นะครับ ติดต่อผ่านผมได้นะครับ
อ๋อติดต่อทางไหนครับ
ชุดละ 1,500 บาท
ติดต่อทางไหนครับ
โทรมาเบอร์นี้ครับเบอร์นี้โทรมาเบอร์นี้โทรมาเบอร์นี้ครับโทรมาเบอร์นี้ครับ
อืม อืมครับผม
0815366603นะครับติดต่อผ่านผมได้
ครับผม
ชุดละ
โอเค
1,500 บาทนะครับ ถ้าไม่รู้จักตัวแทนหรือว่านั้นแต่ผมเป็นตัวแทนให้เขาอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนสั่งแล้วผมมีส่วนได้นะครับ ถ้าสั่งแล้ว ถ้าคุณสั่งผมมีส่วนได้นะครับ ประมาณ 200 บาทต่อชุดนะครับผมโอเค
<laughs> โอเค
แล้วก็ชุดนี้ผมอาจจะรอบนี้คนที่ซ่อมก็ไม่ใช้เลยนะครับ
อ่า
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ดูคลิปผมนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ มีความพึงพอใจว่าผมปล่อยวิชาพอประมาณนะครับ ก็ช่วย กดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม กับช่างเชษฐ์นะครับช่างเชษฐ์นายช่างซ่อมได้นะครับ
อืม อ่า
ขอบคุณมากครับผมครับดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ